If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water.
ใจแกเลย
ทำไมถึงเลือกเบอร์ 1คะทำไม
ไม่รู้ครับเพราะว่า
เดี๋ยวได้ขอเนี่ยก่อน
เพราะว่าฝั่งนู้นทำแต่ TikTok ไม่ช่วยครู
เอาไม่อะไรไม่เกี่ยว
เดี๋ยวจะบอกอะไรไม่มีเด็กคนไม่ชอบผมชอบเบอร์ 2ครับผมชอบเบอร์ 1
สรุปชอบเบอร์ไหนคะ
เบอร์ 1ครับ
เบอร์ 1
เพราะว่าเบอร์ 2
ทำไมถึงเลือกเบอร์ 1คะ
เบอร์ 4ครับ
เบอร์ 4
เพราะว่าเบอร์ 2เพราะว่าเบอร์ 2ไม่ช่วยดูแลครูใช่ใช่ใช่เบอร์ 3โง่
You can do anything.
ฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้วทำไมถึงเลือกเบอร์ 1คะทำไมถึงเลือกเบอร์ 1
เบอร์ 1มีแต่คนน่ารัก
เอาฝนตกแล้วเข้าร่มแล้วเข้าร่ม